ผ้าทอนาหมื่นศรีมีประวัติยาวนานประมาณ 400 ปี เป็นผ้าที่ทำขึ้นด้วยกี่พื้นเมืองที่เรียกว่าหูก เป็นเครื่องมือพื้นบ้านที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ผ้าทอนาหมื่นศรีมีลวดลายงดงาม มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองแบบศิลปะท้องถิ่น และได้มีการสืบทอดการทอผ้ามาอย่างต่อเนื่องมาหลายชั่วอายุคน ได้ปรากฏหลักฐานจากหอสมุดจดหมายเหตุว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ร.ศ. 128 ได้ทอดพระเนตรผ้าทอเมืองตรังมีความตอนหนึ่งว่า ใต้ถุนเรือนใช้เป็นที่หัดทอผ้ามีผู้หญิงมาหัดทอมากเพราะว่าใต้ถุนเรือนไม้ของชาวบ้านทุกหลังจะมีหูกหรือกี่พื้นบ้านตั้งอยู่ พร้อมมีอุปกรณ์ทอผ้าแขวนอยู่และศักดิ์ศรีของหญิงสาวชาวนาหมื่นศรีในยุคก่อนอยู่ที่ความสามารถในการทำนาและทอผ้าสำหรับใช้ในครอบครัวศิลปะการทอจึงถูกสืบทอดต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า ผืนผ้าที่มีลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์เกิดจากการทอด้วยวิธียกดอกหรือการสร้างลวดลายโดยการเพิ่มด้ายพุ่งซึ่งอาจทอด้วยกี่พื้นบ้านหรือกี่กระตุกทำให้ได้ผืนผ้าตามวัตถุประสงค์การใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งผืนผ้านั้นอาจทอจากผ้าย้อมสีธรรมชาติหรือผ้าผสมเส้นใยสังเคราะห์ย้อมสีเคมี ทั้งนี้เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้นิยมใช้ผ้าทอมืออย่างกว้างขวาง ผ้าทอนาหมื่นศรีดั้งเดิมที่ค้นพบมี3ลักษณะ คือผ้าพื้นผ้าตาและผ้ายกดอก มีลายดั้งเดิมประมาณ20ลาย โดยมีลายที่พิเศษคือลายประสมซึ่งจะต้องใช้ผู้ทอที่มีความชำนาญพิเศษส่วนลายอื่นๆที่นิยมเช่นลายดาวล้อมเดือน ลายราชวัตรลายเกสร ลายแก้วชิงดวงเป็นต้น การรวมกลุ่มอาชีพผ้าทอนาหมื่นศรีเกิดขึ้นเมื่อปี 2517 โดยมีพัฒนากรประจำตำบล และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรังเป็นพี่เลี้ยง ต่อมาได้รับการสนับสนุนทางด้านวิทยากรและด้านอื่นๆจากภาคีการพัฒนาส่วนราชการต่างๆหลายหน่วยงานเช่นอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นต้น ต่อมาได้ถ่ายทอดความรู้และฝึกความชำนาญให้กับสตรีในหมู่บ้าน จากเดิมที่ทอผ้าเพื่อเป็นเครื่องนุ่งห่มในครอบครัวนำมาสู่การจำหน่ายสู่ตลาดในชุมชนในเมืองตรัง กลุ่มทอผ้านาหมื่นศรีได้มีการดำเนินงานในรูปแบบกลุ่ม ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2517 โดยกลุ่มจัดซื้อด้ายและอุปกรณ์อื่นๆจากโรงงานในนามกลุ่ม และให้สมาชิกรับด้ายจากกลุ่มไปทอผ้า ซึ่งมีผลการผลิตเป็นผ้าผืนละ 800 หลา ผ้าขาวม้า 600 หลา ผ้าเช็ดหน้า 1,500 ผืน ผ้าพาดไหล่ 12 หลา และผลิตภัณฑ์อื่นๆ กลุ่มได้จัดกิจกรรมเพื่อหารายได้ด้วยการฝึกอบรม ให้ผลิตของใช้จากการนำผ้าขาวม้าไปตัดเสื้อ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ขันหมาก กระเป๋า แฟ้มเอกสาร และของที่ระลึกอื่นๆ ซึ่งเป็นการสร้างงานสร้างรายได้แก่ครอบครัวสมาชิก ปัจจุบันกลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีมีคณะกรรมการบริหารและสมาชิกจำนวน 128 คน โดยมีนางกุศลดินละออประธานกลุ่ม มีระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม มีการประชุมคณะกรรมการกลุ่มอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ประชุมสมาชิกปีละ1ครั้ง มีแผนธุรกิจเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารกลุ่ม กลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีได้พัฒนามาเป็นลำดับจากการส่งเสริมและสนับสนุนของส่วนราชการ จังหวัด อำเภอ สถาบันการศึกษา องค์กรเอกชน และภาคประชาสังคม มีการฝึกอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก มีการก่อสร้างอาคาร มีการจัดทำกี่กระตุก และกี่พื้นบ้านเพิ่มขึ้น มีสมาชิกกลุ่มเพิ่มขึ้น ในระยะหลังกลุ่มได้รับการส่งเสริมให้มีการพัฒนาลายผ้าให้หลากหลายยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีลายผ้าจำนวน 59 ลาย และลายผ้าที่ได้รับความนิยมจากตลาดอาทิลายลูกแก้ว ลายชิงดวง ลายดอกจัน ลายราชวัตร ลายเม็ดแตง ลายตาสนุก ลายตัวหนังสือ ลายหางกระรอก ลายกระเป๋าครุฑ ลายแก้วผสม ลายช่อมาลัย ลายแก้วกุหลาบ ลายดวงชิงเดือน ลายฟ้าตรัง และอื่นๆอีกมากมาย สมาชิกกลุ่มทอผ้ามีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อคน ส่วนด้านการตลาดหรือจุดจำหน่าย จะจำหน่ายที่ทำการกลุ่ม และจุดจำหน่ายในตลาดเมืองตรัง ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป IMTGT Plaza ร้านจำหน่ายของที่ระลึกของเอกชน และกลุ่มนำสินค้าจำหน่ายในงานต่างๆของจังหวัดและจังหวัดอื่นๆ รวมทั้งการจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ต และการจำหน่ายผ่านการสั่งซื้อในวิธีต่างๆ จากลักษณะอันโดดเด่นของผ้าทอนาหมื่นศรีที่มีลายผ้าเป็นของตนเอง มีการสืบทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และได้คิดพัฒนาต่อยอดเป็นลายต่างๆอีกมากมาย เนื้อผ้าดูแลรักษาง่าย จึงส่งผลให้ผ้าทอนาหมื่นศรีเป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดผ้าไทย ประเภทผ้าฝ้าย ในงานมหกรรมผ้าไทยเทิดไทยองค์ราชินี 12 สิงหา ประจำปี 2545 และรางวัลดีเด่นในการประกวดผลิตภัณฑ์ผ้าไทยภาคใต้ปี 2546